ตั้งแต่จำความได้จนถึงอายุ ห้าสิบสอง แล้ว ก็เห็นพระองค์ท่านทรงงานมาตลอดเวลา ในฐานะที่เราว่าเราทำงานหนักแล้วนี่นะครับ ผมว่าสัก หนึ่งในร้อยของพระองค์ท่านจะได้หรือเปล่ายังไม่ทราบเลยครับผม
เป็นกษัตริย์ที่ทรงงานหนักมาก ส่วนมากท่านจะทรงงานไปตลอดทางนะฮะ ท่านก็จะมีกล้องอยู่กล้องหนึ่งที่ภาพที่เราจำได้ตั้งแต่เด็กคือว่าท่านจะมีกล้องหนึ่งกล้องอ่ะแล้วท่านก็ถ่าย
เหงื่อก็จะไหลนะฮะแล้วก็สะพายกล้องอยู่ตามชนบทต่างๆ จะเห็นบ่อยมากนะครับ
อายุเท่านี้แล้วนะเจ็ดสิบยังต้องทำงานเหมือนกับคนต้องทำงานอยู่เลย
ถือแผนที่อย่างเงี้ยนะครับ ออกไปตามท้องที่ต่างๆ อย่างเงี้ยมีความประทับใจว่าท่านทำงานจริง ๆ ครับ
ท่านทรงงานเก่งมาก ทุกวันนี้ท่านยังทรงงานอยู่นะ เห็นอย่างนี้เถอะ กลางคืนเป็นกลางคืนเป็นกลางวันกลางวันเป็นกลางคืนอ่ะ
จะเป็นตรงนี้ ให้มันได้ จากบ้านเดือเนี่ย ไปทางไหน ทางทิศตะวันตกหรือตะวันออก
ตะวันออก
ออกนะ
ตะวันออก
แพ้จริงๆแล้วอยู่ในใจแพ้ที่ท่านไปทำงานเพื่อจะจะโอ้รู้สึกว่ามันเตือนให้ตัวเองต้องทำงานให้เหนื่อยเหมือนกัน
ลำบากตัวพอนอนแล้วก็หาย แต่เราเห็นพระองค์ท่านทรงงานแล้วโอ้โหหนักกว่าเราเยอะมาก
จะหาใครในแผ่นดินนี้ ที่ทำงานหนักเท่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นไม่มี นับเป็นโชคดียิ่งนักของคนไทย ที่เกิดมาใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารของพระเจ้าแผ่นดินผู้ทรงเสียสละยิ่ง ทรงอุทิศกำลังพระวรกาย ทรงอุทิศพระสติปัญญา ทรงอุทิศแม้พระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เพื่อประชาชนคนไทยทั้งแผ่นดิน คนธรรมดาสามัญยังมีเวลาว่างเว้นจากการทำงาน ยังมีเวลาแสวงหาความสำราญ สร้างความรื่นเริงและเสียงหัวเราะให้กับชีวิต ผ่อนคลายจากความเคร่งเครียดต่างๆ ทว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา กลับทรงงานอย่างมากมายและยาวนาน อย่างไม่มีวันเวลาสิ้นสุดเพื่อประสบนิกรของพระองค์ และเวลาไหนเล่า คือช่วงเวลาแห่งความสำราญพระราชหฤทัยของพระองค์ท่าน จะมีเรื่องราวใดไหม ที่จะทำให้พระเจ้าแผ่นดินผู้ที่ทรงงานหนักยิ่งในแผ่นดินพระองค์นี้ ทรงแย้มพระสรวล ทรงพอพระราชหฤทัย หรือทรงมีพระอารมณ์ขัน